สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับใน YouTube กำลังจะเข้า 10,000 sub และถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็เหมือนเดิมครับไปที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลิปนี้จัดไปครับฟุตบอลลีกฟินแลนด์3คู่นะครับไปเริ่มที่เวลา4ทุ่มกันก่อนครับอินเตอร์ตูคูอันดับ5จะเปิดบ้านเจอกับลาติอันดับ10อินเตอร์ตูคูเนี่ย15แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอชนะโจเอ็นมา 1-1 นะครับคู่กองหน้าเป็นเพเทอรี่ฟอร์เซลกับเบนจามินคันแมนนะครับฝั่งของลาติมี9แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้อิเวสมา 2-3 ครับมีแอมรี่เวอร์ต้ากับชาวเจฟฟรีย์นะครับกองหน้าไนจีเรียเป็นตัวชูโรงครับแน่นอนก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาให้อินเตอร์ตูคูเป็นต่อจะว่าไปเกรดชื่อชั้นพอฟัดพอเหวี่ยงครับแต่ว่าฟอร์มฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าลาติไม่ดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะเวลาเล่นเยือนเกมรับมีปัญหาครับยังชอบไปที่อินเตอร์ตูคูครับผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านจะเบียดชนะเก็บ3แต้มได้เชียร์อินเตอร์ตูคูนะครับ คู่ต่อมาครับคูพีเอสทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับ AC โอลูอันดับ4ครับคูพีเอสเนี่ย26แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฮอนก้า 0-2 นะครับเป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับคู่กองหน้าเป็นจานิสอีคูนิดิสเล่นกับทีมเวริเนนเจอกับ AC โอลู18แต้มเกมล่าสุดบุกชนะทีมแกร่งอย่าง HJK เฮลซิงกิมาแบบพลิกล็อก 1-0 นะครับมีออนนี่ซูทารีเล่นกับมิเชลโลเปสกองหน้าอาร์เจนไตน์ครับคู่นี้เจอกันมานัดแรกเป็นคูบีเอสบุกถล่ม 3-0 ตามแฮนดิแคปเขาให้คูบีเอสเป็นต่อแน่ครับเพราะว่าเป็นจ่าฝูงนะครับแต่ว่าต้องยิงถึง2ลูกแพงเกินไปครับอย่าลืมว่า คูพีเอสเพิ่งแพ้มานัดที่แล้วน่าจะเสียขวัญเหมือนกันในขณะที่ AC โอลูฟอร์มดีมากนะครับชนะ4จาก5เกมหลังสุดนัดที่แล้วขนาด HJK เฮลซิงกิโอลูยังบุกชนะเลยครับเกมนี้เชียร์ AC โอลูบอลรองครับผมว่ามีมุมเสมอหรือเต็มที่แพ้ประตูเดียวได้เฮอยู่ดีเชียร์โอลูนะครับ ปิดท้ายที่เวลา5ทุ่มมาเรฮามทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับ HJK เฮลซิงกิรองจ่าฝูงมาเรฮามเนี่ยมีแค่7คะแนนครับเกมล่าสุดบุกแพ้ฮานก้ามา 2-3 นะครับมีเอรี่ทามิเนนกับจอห์นไอวอรี่กองหน้าไนจีเรียเป็นตัวชูโรงในขณะที่ HJK เฮลซิงกิทีมเยือน26แต้มเกมล่าสุดก็แพ้เหมือนกันนะครับแพ้คาบ้านให้กับโอลูมา 0-1 เฉยเลยครับมีคู่กองหน้าเป็นดัชด้วยนะครับฟาเบียนเซราเรนครับเล่นกับคาสเปอร์เตโยนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกัน HJK เฮลซิงกิเอาชนะไปกลับแต่ว่าชนะด้วยสกอร์แค่ 1-0 นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ HJK เฮลซิงกิบุกมาต่อ 1 ช่วงตัวอาจจะดูแพงแต่อย่าลืมครับมาเรฮามเจ้าถิ่นฟอร์มแย่มากนะครับแพ้มา4เกมติด HJK เฮลซิงกินัดที่แล้วแพ้มาด้วยเกมนี้เน้นสุดๆผมว่าชนะแน่1ประตูมีแน่ไปลุ้นเม็ด2เชียร์ HJK เฮลซิงกินะครับสรุปคลิปนี้3คู่จัดไปครับผมชอบไปที่อินเตอร์ตูคู ชอบไปที่โอลูและ HJK เฮลซิงกินะครับเป็น3ทีมเน้นๆในฟุตบอลลีกฟินแลนด์คืนนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ